วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะครับผมวันนี้ผมเบิร์ด CZK Gamer ก็มีสาระดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านผมที่ใครกำลังเล่นเกม The Front นะผมวันนี้ผมมีวิธีความรู้เกี่ยวกับการทำฟาร์ม เกี่ยวกับทำไงให้ผลผลิตมันงอกเงยงอกงามครับผมแล้วก็ผลผลิตมีการเจริญเติบโตที่ไวครับทุกคนมามาเริ่มผมนี้ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนในนี้คือจะเป็นส่วนที่แบบเราควรทำคือในนี้คือจะประกอบไปด้วยครับผม อ่ะ มี ระบบฮีเตอร์ครับ ระบบแอร์ครับ ระบบแสงไฟครับแล้วก็ระบบน้ำนะทุกคนทำไมต้องมีพวกนี้ทุกคน นะครับเราไปดูค่าที่แปลงทุกคนอันนี้ผมขออนุญาตปิดเนี่ยนะครับนะปิดวาล์วน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะไปดูครับ ทำไมเราต้องมีของสิ่งนี้ทุกคน ครับเห็นไหมครับเห็น moisture นั่นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำทุกคนอย่าพยายามให้มันต่ำไปหรือมากไปจนถึงสีแดงครับหรือจะต่ำกว่าสีเขียวทุกคนอันนี้คือแบบเนี้ยจะพอดีครับทุกคนแล้วก็ illumination ก็คือระบบแสงไฟครับอย่าให้มันสว่างเกินไปอย่าน้อยเกินไปทุกคนแล้วก็ temp ทุกคนคืออุณหภูมิครับอย่าให้มันสูงเกินยี่สิบองศา หรือว่าต่ำสิบสามองศาทุกคน นะครับก็ส่วนอันคือเป็นเฟอร์ครับผมอันนี้คือปุ๋ยครับปุ๋ยในที่นี้คือ เห็นไหมครับ เราใส่ปุ๋ยในแปลงได้เลยครับทุกคนครับการใส่ปุ๋ยก็กด F ขึ้นมาครับกดไปที่มือครับเลือกใส่ได้เลยครับอย่าให้มันมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปครับ ของทุกๆอย่างตามนี้ทุกคนบอกเลยครับจะทำให้ product ของเราแล้วก็คุณภาพของที่เราปลูกขึ้นมามีคุณภาพดีทุกคนไหมครับตอนนี้ product ของเราไหมครับทุกคนเห็นไหม ศูนย์ทับหกครับนะครับผมศูนย์ทับหกคือถ้ามันโตเต็มตัวก็จะเป็นหกทับหกถูกไหมครับผมในที่นี้คือเห็นไหมต้องมีแอร์ครับแอร์ก็ตั้งอุณหภูมิไว้ตามที่ต้องการกันไหมครับ แบบสิบหกครับไม่ให้เกินยี่สิบ ไหมทุกคนครับห้ามต่ำกว่านี้เนาะถ้าในกรณีสมมุติถ้าอากาศอุณหภูมิเรามันเกิดติดลบครับเราก็ใช้ตัวฮีเตอร์ตัวนี้ เพิ่มประสิทธิภาพให้มันทำให้อุ่นขึ้นทุกคนไหมครับ อุ่นขึ้นมาไหมครับตัวนี้ก็จะอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นไหมครับนะแต่ในที่เราจะไม่ใช้ทุกคนเราใช้แค่ตัวแอร์ให้เพื่ออุณหภูมิเราอยู่ที่สิบเจ็ดองศาพอทุกคนไหมครับ แล้วก็จะทำให้พวกผลผลิตเรา product เราเนี่ยเก็บเกี่ยวได้ผลดีขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึงทุกคนที่มีระบบน้ำนะครับผม เห็นไหมครับเห็นไหมเห็น production ทุกคนไหมครับศูนย์ทับหนึ่งครับอันนี้คือมีแค่ ระบบแสงอาทิตย์ครับที่ผมปล่อยเปิดโล่งทุกคนนะครับเห็นไหม ในการเปิดโล่งตรงนี้เห็นไหมครับทุกคน เปิดโล่งตรงนี้มีผลดียังไงครับคือหนึ่งครับโอเคเราไม่ต้องเสียตัวปั่นกระแสไฟหรือว่าเสียหลอดไฟแต่มันจะไม่สามารถคุม เรื่องค่าแสงไฟได้เดี๋ยวทุกคนเห็นไหมครับมันทำให้แสงไฟเกินทุกคนเห็นไหมบางทีต้นบางชนิดผักบางชนิดมันต้องการแสงแดดที่พอดีพอดีทุกคนอันนี้คือนะครับต้องการแสงแดดที่แค่ห้าสิบสามทุกคนไม่เกินห้าสิบสามนี่แต่มันดันไปหกสิบเอ็ดเลยครับเห็นไหมครับน้ำก็ต้องมีครับแต่ผมนี้ผมไม่รดน้ำคือผมจะดูว่าถ้าแปลงของเราเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าดูแลพิเศษเรามีแค่แสงแดดเดียวคือผลิตภัณฑ์หรือพวก production ของมันผลของเขาเนี่ยก็จะเป็นแค่ศูนย์ทับหนึ่งนะครับแล้วก็ health ครับผมสุขภาพมันก็ลดลงไปเรื่อยๆทุกคนในการจะเพาะปลูกฟาร์มหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูว่าอุณหภูมิน้ำแสงแดดแล้วก็ตัวปุ๋ยครับมันต้องการเยอะหรือมากน้อยทุกคนนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูว่าในอีกสิบนาทีข้างหน้านะครับจะเป็นยังไงว่าอันไหนแปลงไหนโตก่อนกันอันไหนที่โตช้ากันอันนี้คือทั้งสองแปลงผมหว่านเมล็ดในเวลาไล่เลี่ยด้วยครับผมอันนี้เวลาก็ผ่านมาประมาณสักห้านาทีทุกคนไอ้แปลงที่อุณหภูมิครับผมเริ่มมีการขยับทุกคนก็คือนะครับเริ่มมีการโตของต้นข้าวทุกคนนะครับ และส่วนอันนี้ครับแปลงอันนี้ แปลงที่ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องการคุมอุณหภูมิคุมแสงทุกคนเห็นไหมครับ ยังไม่มีการโตทุกคนนะครับโตแบบนี้ทุกคนเห็นไหม หนึ่งทับหนึ่งทุกคนครับ เห็นไหมเป็นตัวแบบนี้ครับโอเคแล้วก็ที่สำคัญทุกคนครับผมในการ ปลูกครับทุกคนปลูกผมผมแนะนำครับ เวลาเราจะสร้างครับทุกคนผมอยากให้สร้างเป็นตัวปลูกครับทุกคนนะครับจะมี small crop กับ large แล้วก็ huge ด้วยครับผมอันเนี้ยสามแบบเนี่ยก็คือมันจะเป็นเป็นว่าถ้า small เนี่ยเรียกว่าอันทีละอันทุกคนเอาให้ดูนะครับผมในการวางครับเห็นไหมถ้าดูเป็นแนวนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมมันจะวางทีละอันทุกคน พอวางทีละอันปุ๊บเนี่ย เราควบคุมอุณหภูมิ หรือว่าน้ำต่างๆเนี่ยมันจะควบคุมยากทุกคนเพราะมันต้อง เรียกว่าควบคุมทีละอันทุกคนนะครับแต่ถ้าเราเป็นแปลงอันนี้เลยเนี่ยมันจะสามารถควบคุม ได้ทั้งแปลงก็คือถึงเราจะฉีดน้ำตรงไหน ฉีดน้ำตรงนี้ หรือว่าเปิดแอร์ตรงนี้อุณหภูมิมันก็เท่าหมดทุกอย่างทุกคนอุณหภูมิอยู่ ยี่สิบแปดองศาทุกคนทั้งๆที่ แอร์ตรงนี้ครับ แอร์ตรงเนี้ยมันควรจะ ถึงถูกไหมทุกคน ดูตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยยังสิบเจ็ดองศาเลยตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ย ไม่ถึงครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นคนละพื้นที่เดียวทุกคนคือถ้าเราเป็นในตัวแปลงที่เป็นแปลงอันเดียวใหญ่นะครับมันจะคุมอุณหภูมิง่ายทุกคนแต่ถ้าเป็นแปลงเล็กเนี่ยทุกคน มันจะคุมอุณหภูมิยากทุกคนอ่ะผมลองฉีดน้ำให้ดูนะครับ ฉีดน้ำให้ดู อ่ะในกรณีน้ำครับโดนไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับน้ำมันโดนกระปิดกระปอยทุกคนแต่เนี่ยเห็นไหม อยู่ใกล้ๆทุกคนเห็นไหมครับมันไม่โดนทุกคน นะครับถึงแม้กระทั่งอยู่ใกล้ๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหม อ่ะดูนี้ครับนี่โดนน้ำไหม อ่ะแล้วทุกคน ไม่โดนครับแสงแดดก็ไม่โดนทุกคนครับ อุณหภูมินะครับร้อนมากทุกคน น้ำแล้วทั้งที่ผมฉีดแล้วมันมีปลายน้ำมันโดนมามันก็ไม่โดนทุกคนแต่กลับตรงกลางครับทุกคนถึงแค่ตรงนี้ครับเนี่ยถึงตรงหน้าตรงเนี้ยกลับโดนน้ำไม่โดนไหมครับอุณหภูมิก็โดนครับนะครับโอเคงั้นสรุปครับของการทำฟาร์มของเกม The Front ทุกคนหนึ่งเลยครับผมเราต้องควบคุมแสงระบบน้ำอุณหภูมิแล้วก็ปุ๋ยครับคุมให้มันอยู่ในเกณฑ์ของของเขาคือในเกณฑ์สีเขียวทุกคน จะสีเขียวตรงไหนก็ได้ครับจะอยู่ตรงกลางตรงสุดๆตรงปลายแต่อย่าถึงสีแดงอย่าตกสีเขียวทุกคนก็ไม่งั้นเดี๋ยวพวก วัตถุดิบหรือว่าพวกอะไรต่างๆมันจะไม่งอกงามไม่เติบโตทุกคนเนาะโอเคผมงั้นคลิปนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นทุกๆคนครับผมในการทำฟาร์มนะผมว่าบางคนครับลดแค่น้ำแสงแดดครับทำบนหลังคาทุกคนบอกเลยครับผลผลิตมันมีน้อยทุกคนเพราะในการเล่นเป็นที่เป็นเซิร์ฟ Official หรือแม้กระทั่งที่เซิร์ฟที่คุณน้อยครับผมว่าในการเกี่ยวข้าวหรือต้นอ้อยทุกคนมีความสำคัญมากครับเพราะมันต้องใช้ในการทำเป็นวัตถุดิบที่เอาไป craft สิ่งของอื่นๆต่อไปทุกคนเนาะเดี๋ยวงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนไงว่าถ้ามีข้อมูลดีๆผมจะมาลงคลิปใหม่ทุกคนก็สาระต่างๆครับผมจะสอนเท่าที่ผมรู้ด้วยครับผมอันไหนไม่รู้ผมก็จะไม่สอนด้วยเพราะไม่รู้จริงๆครับผมใครอยากพูดอะไรอยากคอมเมนต์อะไรหรือว่าเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ข้อความได้ด้วยครับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปผม See you again next คลิปครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ